มาครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง EA CCI นะครับ แบบ No Code โดยใช้ FxDreema เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้ขอจะเป็นเงื่อนไขเยอะขึ้นหน่อยนะครับ เป็น สาม เงื่อนไขนะครับ ในการเข้าเทรดนะครับ คือ CCI เจ็ด นะ ค่า default มัน สิบสี่ เราจะเปลี่ยนค่าเป็น เจ็ด ตัดตัวลบลบ ร้อย ขึ้นนะครับ จากนั้นไม่พอนะครับ EMA สิบ วันต้องมากกว่า EMA สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับ High ต้องมากกว่านะครับ EMA สามสิบ ครบ สาม เงื่อนไขนี้ถึงจะซื้อนะครับ ส่วนฝั่งขายตรงกันข้าม CCI เอ่อตัดเอ่อหนึ่งบวก ร้อย ลงนะครับ แล้วก็ EMA สิบ มากน้อยกว่า EMA สามสิบ นะครับ แล้วก็ Low เนี่ยน้อยกว่า EMA สามสิบ ถึงจะ sell นะครับ ส่วนเอ่อ position size ก็ไซส์หนึ่งหลอตนะครับ take profit หกสิบ pip stop loss แปดสิบ pip นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับ ฝั่งซื้อนะครับ CCI เจ็ด ตัดตัดลบ ร้อย ขึ้นนะ แล้วก็ตัว EMA สิบ กับ สามสิบ เนี่ย สิบ อยู่เหนือ สามสิบ นะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ High ต้องมากกว่า EMA สามสิบ High ต้องมากกว่า EMA สามสิบ นะครับเทรนขาขึ้นนะครับ sell ตรงกันข้ามอ่า CCI ตัดบวก ร้อย ลงนะครับ แล้วก็เทรนขาลงก็คือ EMA สิบ ต่ำกว่า EMA สามสิบ แล้วก็ Low ต่ำกว่า EMA สามสิบ นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตา มาสร้างตัวเอ่อ EA กันดีกว่า เปิด FxDreema ขึ้นมาครับ เปลี่ยนชื่อเป็น CCI นะ เดี๋ยวเราจะใช้นี่แทนแล้วนะ ตัว check trade condition order เนี่ย check trade order check trade order เราใช้อันเดียวแล้วนะ เพื่อให้มันไม่เกิดการเทรด buy sell พร้อมกันนะครับนะครับ เป็น any symbol ครับดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็ ether buy and sell นะ เราจะใช้อันเดียวแล้วนะ ก็ไป condition นะครับ เอ่อลากมา เอ่อ เรียงกันทีละ condition นะครับ เอา EMA สิบ เอาฝั่งซื้อก่อนเดี๋ยวฝั่งฝั่งซื้อ CCI เจ็ด ใช่ไหมเจ็ด ตัดขึ้น x มากกว่า ลบหนึ่งร้อย CCI เจ็ด มากกว่าลบหนึ่งร้อย อ่าไปที่ indicator เปลี่ยนเป็น CCI นะ CCI Commodity Channel Index นะครับ เปลี่ยนค่าจาก สิบสี่ เป็น เจ็ด นะครับ More setting Candle ไอ ดี เป็น หนึ่ง มากกว่าเป็นมากกว่าเป็น x มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นค่า value คือลบหนึ่งร้อย กดอัปเดตกดเชื่อม ก็อ่ะเงื่อนไขถัดมา เอ่อ อี เอ็ม เอ สิบ มากกว่า อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ สามสิบ นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเป็น moving average สิบ ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น อี เอ็ม เอ นะ Candle ไอ ดี เป็น หนึ่ง มากกว่า เอ็ม เอ moving average สามสิบ เปลี่ยนเป็น exponential แล้วก็ Candle ไอ ดี เป็น หนึ่ง ครับโอเค สิบ มากกว่า สามสิบ อ่ะ เชื่อม แล้วก็อีกอันหนึ่งใช่ไหม เรามี สาม เงื่อนไขนะ เอ่อ low มากกว่า อี เอ็ม เอ สามสิบ low ก็ candle นะครับ เป็น candle low หนึ่ง candle ไอ ดี เป็น หนึ่ง มากกว่า indicator เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ สามสิบ candle ไอ ดี เป็น หนึ่ง กดอัปเดตเชื่อมปึ้ง ก็ buy buy fix lot เป็น หนึ่ง stop loss แปดสิบ take profit หกสิบ นะครับ เชื่อม โอเค ได้ฝั่งซื้อแล้ว ฝั่งขายทำตรงกันข้ามนะครับ copy แล้วก็ paste CCI เนี่ย ก็เป็น เอ่อ ตัดลง ลบร้อย ลบ ตัด ตัดร้อยลงนะ ตัดร้อยลง ที ไอ เจ็ด ตัด หนึ่งร้อย ลง อัปเดต อี เอ็ม เอ สิบ มากกว่า สามสิบ ก็เป็น อี เอ็ม เอ สิบ น้อยกว่า สามสิบ อี เอ็ม เอ สิบ น้อยกว่า สามสิบ อัปเดต low ก็เป็น high high น้อยกว่า อี เอ็ม เอ สามสิบ เปลี่ยนจาก low เป็น high น้อยกว่า มากกว่าเป็นน้อยกว่า อี เอ็ม เอ สามสิบ โอเค อัปเดต จากนั้นก็ sell นะครับ sell ก็คือ fix volume หนึ่ง lot stop loss แปดสิบ take profit หกสิบ โอเค เชื่อม เชื่อม อ่ะ ได้แล้ว ก็ export นะครับ เอ่อ CCI อ่ะ ได้มาแล้ว เปิด เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เหมือนเดิม เป็น data file open data แล้วก็ไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ expert ลากตัว CCI ลงมานะครับ นี่นะ ก็ไปที่ Navigator Expert Advisor Refresh ได้ละ CCI ไปที่ Tester นะครับ Control R ไปที่ CCI อ่ะ กด Visual Mode นะ เพื่อจะดูว่ามันทำงานตรงกับที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ โอเคนะ Start อืม เดี๋ยวเราต้องตั้งค่ากราฟกันก่อน เอ่อ CCI CCI นะ เป็น เจ็ดใช่ เนี่ยเป็นบั๊กนะ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่แป๊บหนึ่ง เครื่องผมเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นบั๊ก เอาใหม่ นี่ครับ CCI อ่ะ start พอเรียก indicator indicator มัน มัน มันไม่ตรงตามที่เรียก เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวลองเปลี่ยนโบรกดู ว่ามันจะเปลี่ยนไหม บั๊กนี้ indicator oscillator CCI เจ็ด อ่ะ เจ็ด แล้วก็ อี เอ็ม เอ สิบ อี เอ็ม เอ สามสิบ สามสิบ เป็นสี สีเหลืองแล้วกัน อืม ก็มาดูว่าเข้าเงื่อนไขเทรดกันไหมนะครับ เงื่อนไขอะมันยิ่งพอทำให้มันซับซ้อนยิ่งเยอะ อ่ะ มาแล้ว มัน มันจะเกิดการเทรดค่อนข้างน้อยนะ อันนี้ ตัด CCI ตัดศูนย์ขึ้น เฮ้ย มันต้องตัดลบร้อยขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมทำผิดอะไรผิดนะ ตัดลบร้อย ตัดลบร้อย ถึงจะบายสิ อันนี้ยังไม่ตัด ตัดลบร้อยขึ้น ขอดูหน่อย ตัดลบร้อย CCI เจ็ด ตัดลบร้อย เอ๊ะ เนี่ยเนี่ยมันต้อง buy แล้วนี่ เนี่ยเนี่ยมันต้อง buy แล้ววะ ขอขอขอดูอีกหน่อย งง แก้ไปด้วยกันนะ ทำอะไรพลาดตรงไหนเนี่ย เนี่ยเราต้องเช็คอยู่ตลอดนะ ไม่งั้นนะ มัน ผมไปดู backtest อย่างเดียวไม่ได้ ส่วนใหญ่ชอบ ชอบแบบเขียนเสร็จแล้วไปดู backtest ตัดขึ้น นี่ตัดขึ้น อันนี้ใช่นะ ตัดขึ้น ตัดลบร้อย เนี่ยตัดอ่ะตัด นี่ใช่ไหม ตัดลบร้อยปุ๊บเปิดออเดอร์ บางคนชอบไปดูแบบผล backtest อย่างเดียวอ่ะ อ่ะตัด ตัด ตัด อ่ะไม่ตัดละ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วต้องเป็นฝั่ง sell แล้ว ลงต่ำกว่าเส้นสองร้อย มัน sideway อย่างเงี้ย sideway มัน ไม่ค่อยเกิดออเดอร์ รอดูไปเรื่อยๆนะ sideway sideway มัน ต้องเป็นเทรนด์นะไอ้ตัวเนี้ย ถึงจะแบบ อ้าวมีออเดอร์เดียว ต้อง เอ่อให้มันยาวขึ้น ออเดอร์เดียวสองออเดอร์ จะบัง buy ด้วย เดี๋ยวลองเป็นรายชั่วโมงดูสิ เอามามามา เซตเหมือนเดิมนะ กิดออก CCI เจ็ด เจ็ดลบร้อยร้อย ก็ อี เอ็ม เอ สามสิบ อี เอ็ม เอ สิบ อืม อ่ะดู เอ่อ buy อันนี้ buy ถูกนะถูก ลงแล้ว ลงแล้ว sell อะเออ sell นี่ sell นี่ sell ก็ตรงนี่ทำไมตอนแรกมัน เอ้ยหรือตอนแรกผมดูผิดวะ นี่ต้อง buy เดี๋ยว buy เดี๋ยวมันจะมี buy แล้วอ้าวตัดลงแล้ว นี่ sell ตัดลง sell ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย เออช่วยเช็คดีๆนะ อืม ก็ตรงนี่ทำไมตอนแรกผม นี่ buy ตัดขึ้น buy โอเค เดี๋ยวลองดูแบบผลลัพธ์นะ ผลลัพธ์รายชั่วโมง ผมกด skip to แล้วมันชอบค้าง ผมมันก็ไม่ค่อย work นะเนี่ย อืม ไม่เป็นไรนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ